ทิ้งเสียงเลยครับ ให้ให้คุณครูแนะนำตัวหน่อย
ครูภาค่ะ สุภาวดีนพพลค่ะ
วิธีการเปลี่ยนแปลงคนอื่นที่ดีที่สุด คือวิธีการเปลี่ยนมุมมองของตัวเราเองค่ะ คุณครูคณิษฐาช่อทองนะคะ สอนแนะแนวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิรินันท์สุวรรณมุสิกค่ะ ครูนันค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูวิบุญพิชัยยุทธค่ะ หรือว่าเด็กๆเรียกว่าครูวิค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อสันสเนียรุณจิตนะคะ เด็กๆชอบเรียกว่าครูออยนะคะ สอนวิชาสังคมศึกษาชั้นม หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสิสิรินทิพย์ลงทุมนะคะ สอนคณิตศาสตร์ม หก นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูสุปริยาแป้นทองนะคะปกตินักเรียนจะเรียกว่าครูบีบี้หรือว่าคุณครูพี่บีค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อ วีระกระจายกระจายนะครับ สอนวิชาฟิสิกส์ ชั้นม ห้า ครับ
อ๋อ ครูไหมนะคะ ฟิสิกส์ของเรานะคะ
ชื่อครูพึ่งนะคะ ครูสุภพรแก้วเถื่อนค่ะ สอนวิชาเคมีม หก นะคะ
ค่ะ อยากให้พูดถึงความรู้สึกครั้งแรกที่ได้สอนที่ม หก ค่ะ
ก็ก็ก็ดีนะคะ ปีนี้ไม่ไม่ค่อยดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ซน แต่ไม่ทำ นะคะ มันก็จะออกประมาณนี้
สำหรับครูนะคะม หก ปีนี้ก็รู้สึกว่าอ่าก็น่ารักทุกคนนะคะ เพราะว่าพอน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ
น่ารักค่ะ
น่ารักจริงๆ
อย่าลอกคำตอบกันนะคะ
น่ารักจริงๆแล้วก็
เราจะลอกคำตอบกันไม่ได้นะคะ
คือรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กโก๊ะๆยังไงเราก็คุยกับเด็กพวกนี้รู้เรื่องค่ะ
สำหรับครูบีนะคะ ก็ม หก รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่ารักน่ารักทุกคนเลยนะคะ เจอกันเมื่อไหร่ระยะห่างเป็นหนึ่งกิโลก็เรียกครูบีครูบี
ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ happy สุดๆค่ะ มีความสุขมาก เพราะว่าว่านอนสอนให้ค่ะ ถามว่าดื้อไหมระดับหนึ่งแต่ก็ถือว่าเป็นปกติของม หก เราอะค่ะ
ความรู้สึกครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้นนะรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอ ลูกศิษย์นะครับคนใหม่นะทุกๆปีนะครูจะรู้สึกตื่นเต้นนะ เพราะว่าครูเนี่ยได้รับข้อมูลจากคุณครูม สี่ นะ คุณครูปากามาศคุณครูประภัสนันอะไรเนี่ย ว่าคนโน้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างโน้น เธอระวังนะพี่ระวังนะประมาณนั้น เออต้องขึ้นมาแล้วเนี่ย พี่ต้องดูดีๆนะประมาณนั้นครูจะได้รับข้อมูลตรงนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะแต่ว่าทุกอย่างหมายความว่าครูก็ รอคอยนะรอคอยการการมาของลูกศิษย์แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไม่ได้หมายความว่าครูเนี่ย กังวลอะไรนะแต่มันก็รอคอยการมาของลูกศิษย์แต่ละรุ่นนะโอเคครับ
อ๋อรุ่นนี้นะคะเอ่อ เด็กๆก็น่ารักนะคะ เอ่อตั้งใจเรียนเวลาครูสอน นะคะแล้วก็ชอบ ชอบเอ่อเบนยิมกันนะคะวิชาของครูค่ะสนุกค่ะ
อืมครูเคยสอนหนูครั้งแรกตอนม ห้า นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าก็ ก็ยังรู้สึกว่าคุยกันได้ ยังน่ารัก ยังเจอแล้วมีความอ่อนโยน ความอ่อนน้อมนะคะ แล้วก็พอมาเจอม หก ก็ก็จริงๆด้วยนะคะ หนูก็ยังมีความน่ารัก ยังคุยกันรู้เรื่องนะคะ ยังติดตามงาน ยังแก้ตัวอะไร ได้ดีนะคะ ยังยังแก้ปัญหาได้ดีอยู่นะคะ รับผิดชอบตัวเองได้ดีอยู่นะคะ
ความรู้สึกครั้งแรกของการสอนม หก คุณครูก็ต้องวางแผนเยอะนะคะ เพราะว่าม หก เนี่ยมันก็เป็นจุดที่เด็กจะต้องนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เยอะนะคะ ก็ ก็รู้สึกว่า ในส่วนของตัวครูนะคะ ก็ต้องมีการวางแผนเตรียมการอะไรเยอะ แต่ว่าบางทีแล้วเวลาที่ใช้สอนมันอาจจะมันอาจจะต้อง ไม่ค่อยพอนะ ความคิดของครูนะคะ มันต้องใช้เวลามากกว่านี้ครูว่า
ค่ะ อยากจะให้ครูพูดถึงความรู้สึกถึงพี่มหกรุ่นนี้ค่ะ
อยากให้เด็กๆแบบตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ มีความรับผิดชอบนะคะ แต่ก็ก็นี่คือส่วนที่ว่าเด็กก็มีต้นทุนอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเพิ่มขึ้นได้อะนะคะ ก็จะดีต่อเด็กนะคะ
ม หก รุ่นนี้ น่ารักค่ะ ก็น่ารักเหมือนทุกๆรุ่นที่ผ่านมา แล้วก็ เป็นรุ่นที่กล้าแสดงออก เป็นรุ่นที่ มีสิทธิทางการเมืองและความคิดเห็นก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ คุณครูก็ฝากเหมือนกันนะคะ ฝากว่าให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็ถึงจะเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆนะลูกนะ
<laughs> มหกเหรอคะ น่ารักมั้งคะน่ารักน่ารักให้ให้ให้ภาพรวมที่เป็นคนน่ารักค่ะ
ที่พูดถึงม หก รุ่นนี้นะคะ ฟังเรื่องเล่ามาเยอะค่ะ แต่ว่าความเป็นจริงที่เจอก็ ตรงบ้างสวนทางกันบ้าง แต่ก็เอาอยู่ค่ะ
อยากให้ครูเล่าถึงเรื่องประทับใจหรือเรื่องที่ครูจำได้เกี่ยวกับพี่มหกรุ่นนี้หน่อยค่ะ
เรื่องประทับใจเหรอคะ ก็ก็ประทับใจหลายๆอย่างนะคะ ทั้งที่แบบว่า อ่าติดต่อประสานงานอะไรครูครูรู้สึกว่าประทับใจนะ เวลาแบบขอคาบเวลาเปลี่ยนคาบเวลาอะไรอย่างเนี้ยนะคะ เด็กก็เออติดต่อให้ครูก็ก็โอเคดีนะคะ ตั้งใจเรียนก็โดยภาพรวมก็ตั้งใจแหละนะคะ อ่าแต่ถ้าตั้งใจกันทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จะเยี่ยมมากนะ
อืม <laughs> ก็ก็คงประทับใจตอนเข้าแถวมั้งคะตอนตอนตอนเช้านะคะ นักเรียนจะตื่นเต้นที่เจอครูใช่ไหมคะจริงๆครูก็เป็นคนดีนะคะ แต่แบบมีวินัยกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประทับใจตอนเช้าอะค่ะ
ประทับใจม หก รุ่นนี้ก็คงเป็นเรื่อง <laughs> เป็นน่าจะเป็นเรื่องการคุย การเมืองกันในห้องเรียนครูคิดว่าจะเป็นแล้วก็ม หก รุ่นนี้จะจะเป็นรุ่นแรกที่ครูคุยการเมืองแล้วรู้สึก อินกันทั้งทั้งครูทั้งนักเรียน
แต่ก็อยากให้ครูอวยพรค่ะเกี่ยวกับ พี่มหกรุ่นนี้หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับ รุ่นนี้นะคะครูก็ขออวยพรให้ ถ้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยก็ขอให้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ด้วยความขยัน ความตั้งใจแล้วก็ความอดทนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตแล้วก็ครอบครัวค่ะ ทุกอย่างก็ขอให้สมหวังค่ะ
ก็ก็ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ก็ยินดีกับความสำเร็จของทุกๆคนนะ ทั้งที่แบบว่าเกิดตอนนี้แล้วหรือว่าเกิดในอนาคตนะคะ
สำหรับม หก ที่จะจากจากอ้อมอกของรุ่นนี้ไปนะคะ ก็ขอให้ลูกทุกคนนะคะ ไปได้คณะที่ใช่มหาลัยที่ชอบกันทุกๆคน และที่สำคัญกว่านั้นก็คือเป็นคนดีนะคะ ดีกว่าที่เราจะเป็นคนเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นคนดีต้องมาก่อนคนเก่งค่ะ
อวยพรเหรอคะ ก็อยากให้มีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดี แล้วก็มีความสุขกับชีวิตค่ะ เพราะว่าชีวิตของเราความสุขก็อยู่ที่มุมมองนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวยงามตามท้องเรื่องกันนะคะ ทุกคนสวยได้หล่อได้ ถ้าเราเชื่อว่าสวย เราจะสวยเลยค่ะลูก โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ๆม หก นะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในทุกๆเรื่องนะคะ ถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรก็แวะเข้ามาที่โรงเรียนมาคุยกับคุณครูนะคะ ไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ใช้ความพยายามและเวลา บาย
อยากบอกม หกรุ่นนี้ก็คือ ความพยายามเป็นเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ถอดใจหรือหรือ อ่อนกำลังลงเมื่อไหร่เนี่ย ความสำเร็จมันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้ให้เต็มที่ให้ทำให้เต็มที่ที่สุดก่อน อย่าอย่าไปกังวลอะไรมากนะคะ ไม่ไม่ต้องกลัวว่า มันจะเกิดปัญหาระยะยาวต่อไปอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ให้ให้ให้เต็มที่ไปก่อน มันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ค่อยแก้ปัญหากันต่อไปเรื่อยๆดีกว่า
สำหรับครูนะคะก็อยากบอกพี่ม หก ปีนี้ว่าความรับผิดชอบที่เรามีที่ครูเคยสอน และก็บทเรียนที่อยู่ในห้องเรียน เราก็มาถอดใช้ในชีวิตประจำวัน และก็ในอนาคตข้างหน้านะคะ แล้วก็รู้จักปรับให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อมที่เราจะเจอในอนาคตนะคะ
ค่ะสำหรับครูนะคะขอก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีทุกคนแล้วก็ประสบความสำเร็จหวังหวังที่จะเรียนในคณะอะไรก็ขอให้ได้สมหวังทุกคนนะคะ
ก็คิดว่าลูกๆก็คงนะจะประสบความสำเร็จทุกคนในการที่จะนำความรู้ไปในการศึกษาต่อ นะศึกษาต่อแล้วก็ไปเรียนในระดับที่สูงขึ้นไป นะทุกคนนะครูหวังว่าทุกคนนี่แหละประสบความสำเร็จหมด นะ ขอให้ทุกคนนะ ประสบความสำเร็จ ในการเรียน ในในเรื่องของชีวิตในเรื่องของ ทุกๆอย่างเลยกันนะแค่นี้แหละนะฝากไว้ครับประมาณนั้น mini heart mini heart คืออ่าน mini heart นี่ ได้ไง <laughs> mini heart ยังไง
ใช่ใช่
อย่างอย่างนี้ใช่ไหม
ใส่ก็ใส่ก็
อย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ
เออ เออ
พอช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ผอ.พฤษภาปุยานุสรณ์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกค่ะ
ค่ะอยากให้ผอพูดถึงว่าพี่หมกรุ่นนี้ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ถ้านึกถึงพี่มหกรุ่นนี้ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะนะคะ ก็มีความประทับใจนะทุกคนในภาพรวมนะคะ เพราะถือว่าเป็นรุ่นที่ โรงเรียนนะ โดยบุคลากรทุกคนนะคะ บอกว่าปัญหาเนี่ยเจอกับรุ่นนี้น้อยที่สุดนะคะ เพราะเขาเป็นรุ่นที่มีความพร้อม นะในทุกด้าน แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักมีสัมมาคารวะกันทุกคนนะคะ
ค่ะก็อยากให้ผอพูดถึงความรู้สึกครั้งแรกค่ะที่ได้มาสัมผัสกับพี่หมกรุ่นนี้
ค่ะ ก็มหกรุ่นนี้หรือว่าทุกทุกรุ่นที่ผ่านมานะคะ ทุกครั้งที่ได้เจอลูกรุ่นรุ่นต่อรุ่นเนี่ยความประทับใจมีหมดทุกรุ่นนะ เพราะถือว่าสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยได้ให้เกียรติกับโรงเรียน ได้ให้ความไว้วางใจกับโรงเรียน ให้ความความไว้วางใจกับบุคลากร ให้ได้ดูแลลูกๆเนี่ยก็ถือว่าโรงเรียนเนี่ยได้รับเกียรติที่ยิ่งใหญ่นะ แล้วเราก็ยินดีนะ เห็นลูกๆทุกคนเนี่ยเหมือนลูกของตัวเอง เหมือนหลานของตัวเองนะ ที่จะต้องพัฒนาดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ ในเรื่องของอ่า จิตสำนึก ในเรื่องของคุณธรรมวินัยนะ เราก็ดูแล แล้วก็ยินดีที่จะดูแลแบบนี้ต่อไปรุ่นต่อรุ่นนะคะ
เอออยากให้ผออวยพร แล้วก็พูดอะไรกับพี่หมกหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้ ลูกๆของผอทุกคนในรุ่นนี้ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะ ได้ ประสบความสำเร็จนะในชีวิตการเรียน ในชีวิตอนาคตที่มีครอบครัวนะ แล้วก็เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองประเทศชาตินะ เพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้นะ คนดีอย่างเดียวเนี่ย ตามที่เรารับรู้เนี่ย นะ มันก็ต้องผนวกกับความเก่งด้วย นะ ความดีมันต้องมาก่อนนะ แล้วก็ความเก่งเนี่ยมันสามารถส่งให้คนเนี่ยได้ใช้สติปัญญาได้ใช้ความสามารถได้ใช้มันสมองเพื่อพัฒนาประเทศชาติ ต่อไปนะคะ ตามที่ ลูกๆทุกคนแล้วก็บุคลากรของเราทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นนะ เพราะว่าเราคือเพชร นะ เราไม่ใช่เม็ดกรวดนะคะ เพชรคือเพชรใช่เม็ดกรวด เพชรย่อมอวดน้ำเพชรกองเกศใส ถูกไหมคะนะคะ แล้วเราก็จะเป็นเม็ดเพชรที่ได้รับการเจียระไนที่ดีต่อไปค่ะ
ค่ะหนูจะมี mission นิดนึงค่ะมาให้คุณครูทำ
โอ้คุณพระ อุ้ย <laughs> โอเคค่ะโอเคได้ค่ะ ต้องเคลื่อนไหวแบบนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ว้าว
อุบาทแน่
ว้าย
ชอบอยากทำอยู่พอดีเลย
มาก
พอเองพอเอง
ค่ะเดี๋ยวจะมี mission พิเศษให้ผอมาทำค่ะ ให้ผออ่านข้อความในโทรศัพท์นี้นะคะ
ได้เลย เอาเลยไหม
ค่ะ
พลทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกหกละ มุ้งเลอะเทอะหมดกลิ้งหมู หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นหุงต้มตุ๋นอุ่นนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเข้า เข้าฟาดฝัก เข้าฟาดพัดผัดฟัก เย็นฟาด ฟักผัด
ขอบคุณค่ะ
ได้สามคะแนนเต็มสิบ
ครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้มี เฉาก๊วย ชากังราวนะครับได้มาบริการ ท่านพ่อแม่พี่น้อง อีกครั้งหนึ่งนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเฉาก๊วยสักถ้วยชื่นใจอะไรประมาณนั้นนะ สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับโอกาสดีวันนี้ นะครับเราจะมีเฉาก๊วยมา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชม ด้วยนะครับ โอกาสหน้าอย่าลืมนะครับ เฉาก๊วยชากังราวแท้ๆ ที่เราทำจาก ยางเฉาก๊วยจริงๆนะครับ
お前はもう死んでいる。
ให้ดูกล้องให้ดูกล้องไม่ใช่เห็นในกล้องอะไรคือเห็นในกล้อง
อยากให้ได้ฉายอธิบาย
เอาเลยบอก ต้องได้ยินเสียงเพลงด้วยนะคะเดี๋ยวเต้นไม่ถูก ลิซ่าไปออกมาจากตรงไหนดีคะ
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปหาครู
เร็วค่ะ
คิดว่าครูใหม่ที่ไหนสวยจัง
มาช่วยเต้นเป็นเพื่อนหน่อยไหมคะ
โอเค คัดไหม คัดครับ